เอาครับ
สวัสดีครับ พบกับช่อง Immi ตัวแสบครับ
โอเคครับ วันนี้ Immi ตัวแสบจะมาทำอะไรครับ
จะมาทำมิดเปลือกนะ
ทำเดี๋ยวอย่าพึ่งสิคะต้องต้องต้องบอกก่อนนะคะแล้วค่อยทำมันคืออะไรคะลูก
แม่กิ่งก้อย
ไม่ใช่ เอาใหม่สิจ๊ะ
แม่ก้อยกิ่ง
ก้อยกิ่งก็ไม่ใช่นะคะหรือว่าเพราะว่าฟันหล่อเลยพูดไม่ชัดจริงๆมันคือเม็ดอะไรคะ
เม็ด
ตอเต่าลูกตอเต่า
เม็ดต้อยติ่ง
อ่ะไหนขอดูเม็ดใต้ติ่งในมือหน่อยได้ไหมคะ
เออเมื่อวานเพิ่งเก็บมาได้เยอะเดี๋ยวของพี่ยังมีเยอะเลย
ไหนดูโอ๊ยเดี๋ยว โอเค อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูในมือก่อนแบแบดีดีก่อนโอเคแล้วน้องอิมจะโชว์ทำอะไรคะตอนนี้
จะโชว์ให้มันระเบิดปึ๊กลงมา
แล้วมันจะระเบิดปึ๊กไหมคะอ่ะไหนไหนอ่ะเดี๋ยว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 ค่อยๆทีเดียวทีละเม็ดดีไหมคะอ่านเออ
ระเบิด
มันจะระเบิดปึ๊กไหมอ่ะ อ้าว
ระวังนะ
อุ้ยออกมาแล้วอ่าโอเคอ่ะ มันก็ไม่เห็นระเบิดเท่าไหร่นะลูกนะอ่ะมาเร็วเอาอีกค่ะ
เด็กก็ลองอ่ะ
อ่ะเอามาจากพี่เย็นยังคะพี่กิ่ง
อ๋อพี่คง
หมดแล้วอ่ะหมดแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ
ให้พี่โบ
โอเคหนึ่งสองสาม ไม่เห็นมันออกมาเลยลูก อันนี้มันเล็กมันตาอุ้ย
ระวัง
อุ้ยอ่ะ
ใช่คอปเตอร์บอกว่าแค่เม็ดเม็ดสีเขียวขาวมัน
และ ค่ะค่ะ คุณตอนนี้เราอัด Immi channel ตัวแสบแต่ตัวแสบ channel อยู่นะคะลูกใจเย็นๆค่ะ ไหนดูสิคะ แล้วสุดท้ายเราแบบเอาหลายๆเม็ดเลยดีไหมคะลูกเอาไหม ทำไมทำไมต้องซื้อปากคะเผ็ดหรืออะไร
ไม่ใช่มัน
กินอะไรเผ็ดคะ
มันเบรกกระเด็น
อ่าไหนลองดูก่อนอ่ะอ่ะ
เฮ้ย
อ่ะอ่ะ
มันออกมา
ไหนไหนไหนอุ้ย อุ้ยกระเด็นออกมาจริงๆด้วยอ่ะ นี่นี่ที่พื้นล่ะที่พื้นมีตั้งหลายอันนะลูกอุ้ย อ่ะที่พื้นมาเบลนี่กลัวเลยเบลนี่กลัวเลยเบลนี่กลัวเลยอันไหนคุณคะมาจบคลิปก่อนค่ะโยนหมดแล้วมาจบคลิปก่อนเถิบมาทางนี้ค่ะคุณคะ
บัง
คุณคุณ Immi ตัวแสบ Immi ตัวแสบต้องมายืนตรงนี้ก่อนค่ะอ่ะพูดปิดคลิปด้วยนะคะว่าไงคะวันนี้คุณทำอะไรไป
วันนี้ได้ แสดงไม่ตึงต้อยเลยนะ
เม็ดอะไรนะ
ใต้ติ่ง
โอเคครับแล้ว ต้องลายยังไงครับ
พรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาทดสอบเรื่องเลขกันนะ
โอเคครับเอาวันนี้มาต้อยติ่งก่อนให้รอดก่อนนะครับเลิกโอเคนะตอนนี้หนูจะไปทำอะไรคะ
อาบน้ำ
โอเคบ๊ายบายผู้ชมกันค่ะ
บายบาย
ติดตามช่องเลยนะคะ
ติดตามช่อง Immi ตัวแสบนะครับกดไลค์กดแชร์
ครับ กดไลค์กดแชร์กดอะไรคะ
ครับจะไป
subscribe อ้าว subscribe ครับบ๊ายบายครับ
บายบาย
บ๊ายบา ย